วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นไปเลยครับ ชื่อคลิปวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft โดยที่ถ้าผมมองบล็อกอะไรก็ตามเนี่ยบล็อกจะเพิ่มขึ้นคูณสองและไม่ได้เพิ่มแล้วหยุดนะ เพิ่มไปเรื่อยๆด้วย ก็แบบว่าถ้าเกิดว่าผมมองดินน่ะ ดินก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่า ถ้าเกิดว่าผมมองเพชร เพชรก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่า อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะ ผมจะพยายามเอาชีวิตรอดแล้วกันในวันนี้ โอเคมาเริ่มมาสิ่งแรกก็ต้อง โอ้ โอ้ shit โอ้ มันเพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ ไม้เพิ่มขึ้นแล้ว ไม้เพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ ออกจากที่นี่ก่อน ออกไปก่อน จะตาย จะโดนหนีบหัวตาย โอ้ ไม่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 นบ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 มองมองยามองยาโอเคโอเคหนีหนีออกไปก่อน เพราะว่าตรงนี้มันไม่ไหว โอเคเราโอ้ยแตงโมโอ้แตงโมเต็มเลย โอเคเรามีอาหารกินแล้วครับ แต่แต่แตงโมจะทับหัวผมแล้วไปดีกว่า เพราะว่าถ้าผมมองไม้ไม้น่าจะปลอดภัยนะ เพราะมันจะไม่น่าจะทำให้ผมตายได้นะครับ เรามาตัดไม้กันดีกว่า โอเค ตัดไม้นะครับ ซึ่งไม้ก็ค่อยๆเพิ่ม เอาเอา เอาอะไรวะ โอเค ตัดไม้เอาสักประมาณสักห้าห้าบล็อก โอ้ยมันเต็มไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยมัน โอ้ยมัน โอเคโอเค เดี๋ยวบล็อกนี้เสร็จปุ๊บแล้วมองขึ้นฟ้า โอเค มองขึ้นฟ้าปั๊บ ตอนนี้ <laughs> บล็อกเต็มตัวเลยวะขอไปที่โล่งๆนะครับ ขอไปที่ที่มัน โอ้ย ตรงนี้ทะเลทรายเยี่ยม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคือผม คือมองน้ำก็คือน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเงี้ยเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ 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 คือมองหญ้าในน้ำมันก็เลยเพิ่มขึ้น โอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่ทะเลทรายน่าจะ น่าจะปลอดภัยขึ้นเยอะ อ่ะ ถ้ามองซ้ายปุ๊บ โอ้ shit โอ้ ว้าว โอเคมาครับ มา เรามาทำการทำกล่องครับ โอเคป่ะ โอเค รีบๆครับก่อนเดี๋ยวจะโดนทับตายก่อนเดี๋ยวโดนทับตาย โอเค ปึ๊บ ขอกล่องนึงครับ ผมขอ โอ้ย พี่ พี่เยอะไป เยอะไปบางทีอะขอกล่องเดียวครับ กล่องนี้ขอกล่องเดียวครับ ขอแค่กล่องเดียว ขอแค่กล่องเดียว โอเค มาได้แล้วไปแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้โห โอเคมาผมว่าผมไปเรื่อยๆดีกว่า ไปหาแบบเผื่อเจอพีระมิดอะไรงี้เฮ้ย เจอหมู่บ้านเฉย โอ้ เจอแล้วครับ เรามีอาหารกินกันแล้ว โอ้โหแล้ว <laughs> มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะโอเค โอเค โอ้ย มึงจะรีบไปไหนล่ะเฮ้ย โอเค สิบสาม สิบสามบล็อก และผมเชื่อเลยนะ ถ้าผมวางบล็อกตรงเนี้ย กล่องคราฟเนี่ยปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเราปุ๊บ อ่า แล้วเราปุ๊บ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  ขนมปัง ขนมปัง โอเค พอพอพอกล่องคราฟมึงเยอะไปบางที เอาฟางเพิ่มหน่อยครับ จะมาทำขนมปัง โอ้ มันเพิ่มขึ้น โอ้ มันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้น ทำขนมปัง โอเค ห้าสิบเก้า อ่ะ พอแล้ว พอละ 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 เราอย่าโลภมาก เราเอาเท่าที่ใช้ อืม เดี๋ยวขอทำการ loot ของข้างในนี่ก่อนนะ โอเค เหล็ก เหล็ก อ่า โอ้ย มีดาบ โอเค อุ้ย อู้ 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 กล่อง อู้ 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 กล่อง มา เดี๋ยวเราทำการ อ่า นี่ดีกว่า อ้าวติดกล่องอ้าวพี่โกเลมติดกล่องเฉยเสร็จกูแน่โกเลมโกเลม ป๊าบปะโอ้เอา โอเคนะครับบุมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันอยู่ข้างล่างเหล็กอยู่ข้างล่าง ขอเอามาโอเคโอเคตอนนี้มีเหล็กอยู่ที่สิบซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเอ่อบล็อกเหล็กแล้วเราจะได้เหล็กใช้กันแบบ infinity โอเคได้บล็อกเหล็กมาแล้วเย่บล็อกเหล็กมาแล้วทำการทำการบูมบูมโว้โอ้ว้าวอ่าแล้วเราจะขุดยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ขุดไม่ได้อ่ะใช้อันนี้ขุดไม่ได้อ่าคือตอนนี้มีบล็อกเหล็กแต่จะขุดยังไงต้องหาหินสินะแล้วกูเอาโยนนี่ทิ้งทำไมเนี่ยผมต้องหาหินมาขุดเหมือนว่าตรงนี้จะมีหินนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือจริงๆผมเอาหินมาวางแล้วก็แบบ อย่างนี้ เออนี่ไงเออฉลาดว่ะ ต้องการสามโอเคต้องการแค่สามนะครับแล้วเรากลับไปที่กล่อง craft แล้วเราเอาไป craft ที่ขุดอ่าที่ขุดหินมาโอเคแล้วเราไปขุดเหล็กซิมันได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องได้แหละนี่ไง โอเคได้บล็อกเหล็กมาโอเคโอเคบล็อกเหล็กโอเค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 เหล็กสี่สิบหกก้อนเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวผมเก็บเก็บเก็บบล็อกเหล็กเผื่อไว้สักบล็อกหนึ่งเผื่อแบบไปข้างหน้าแล้วแบบอยากได้เหล็กเพิ่มเติมก็เอาบล็อกเหล็กวางนะครับโอเคทำหมวกเหล็กทำชุดเกราะทำโอเคโอเคทำไอ้นี่มาปุ๊บแล้วเรา เราทุบมาด้วยความเร็วสูงเราไปโอเคโอเคแล้วถ้าเกิดผมมองบล็อกอะไรก็ตามแล้วมันเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าถ้าผมมอง obsidian มันก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นเราไปกันต่อข้างหน้าจะมีบ่อลาวาอยู่นะครับโอ้ยนั่นไงบ่อลาวาเจอแล้วครับผมเจอบ่อลาวาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่ากับการที่ทำประตูนรกผมว่าทำมันนี้ก่อนดีกว่าโอ้ยใจเย็นดิมันจะอะไรเนี่ยนี่ไงชิลโอเคถ้าผมมองลาวามันไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรนะคืองั้นแสดงว่าผมสามารถทำได้ถ้าผมระวังเอ่อเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยโอ้ยมันจะเพิ่มมาแล้วนะเนี่ยโอ้ยหินหินใจเย็นโอ้ยกูจะทุบหินไม่ได้เลยคือมองหินปุ๊บมันก็แบบเพิ่มขึ้นอ่ะ อ่าอันเนี้ยดูดิ เนี่ยกูจะทุบทุบอ่ะเอ่อเราต้องทำด้วยความเร็วสูงอาจจะปั๊บอาจจะปั๊บอาจจะ อาจจะ โอเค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 ก่อนโอเคไอ้หนุ่มเนี่ยมันโอ้มันเพิ่มคือโอ้ shit แหละโอ้ my god เออเราทำอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราตักลาวามาปุ๊บตักลาวาปุ๊บตักลาวามา อุ้ยตรงนี้ไม่ได้แฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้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  obsidian ออกออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนขอออกจากตรงนี้ก่อนขอออกไปแป๊บนึงออกแป๊บนึงขอทำการเอาลาวานี่ไปเททิ้งนะครับขอเทลาวานี่ทิ้งแล้วเราเปลี่ยน โอเคเปลี่ยนเอาน้ำมามองไม่ได้เราอย่ามองคือตอนนี้ผมอ่ามองดินก็ได้อ่ะเพราะว่าดินเนี่ยมันสามารถที่จะทุบออกได้ง่ายนะครับมองดินก่อนละกันมองดินก่อนเอามองท้องฟ้าอ่ะอ่ะตรงนี้นะครับผมอุ้ยเอา เอาแล้วคือตรงนี้มันเอาบล็อกดินมาแทนแล้วนี่เอา โอเคครับผมผมไม่น่ารอดแล้วตรงนี้มันมีบล็อกขัดขวางผมเอ่อผมว่าคงจะต้องเปลี่ยนแผน นะครับเทละอ๋ออ่ะอ่ะลองดิเผื่อมันเป็นประตูนรกเผื่อแบบอ่ะผมจะลองดูเผื่อแบบเผื่อมันจะเป็นประตูนรกให้ผมเป็นตรงไหนแต่เป็นประตูนรกไหม ตรงไหนเป็นไหมไม่มี ไม่มีตรงไหนเป็นได้โอเคงั้นไปต่อครับเพราะว่าผมต้องหาเพชรและผมเอาเพชรเนี่ยเอามาทำที่ขุดอืมผมคงต้องทำเรือและเราออกเดินทางโอเคทำเรือแล้วไม่มีไม้เวนเอ้ยเออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงขออนุญาตไปตัดไม้นะครับไม้เพิ่มขึ้นมาซะปึ๊บปึ๊บแล้วก็อาฮะอาฮะอาฮะโอเคไปไปไปเราตามหาแบบว่าเรืออับปางซากปรักหักพังเพราะว่าน่าจะมีเพชรอยู่ข้างในนะอ๋อนี่ไงเจอละเจอเรืออยู่ตรงนี้ซึ่งหวังว่าจะมีเพชรให้สักเม็ดสองเม็ดก็ยังดีพอเพชรนะโอมันเพิ่มขึ้น มันเพิ่ม มี ที เอ็น ที กล่องไหนวะเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยกล่องนี้หรือเปล่านะอ๋อนี่ไงอ๋อแผนที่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  เพราะแผนที่แหละมีชัวร์มีเพชรชัวร์เราตามแผนที่นี้มาดีกว่า นี่ไง เจอเพชรแล้วครับผมโอเคเจอนี่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ่าเรามี ที เอ็น ที ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเอา ที เอ็น ที โอ้โห โอ้ว้าว โอ้ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากลองเฉยคือตอนเนี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเจอเจอบ่อลาวาก็ได้นะคือแบบขอเป็น portal room เสียงอะไรโอ้ยตรงนู้นมีเหมือนเหมือนหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่หวังว่าจะมีของอะไรให้นะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้โหตาดีจัดๆอ่ะผมขอของหน่อยได้ไหมครับขอของหน่อยนะครับเด้ออ่าโอเค โอเคมีขนมปังนะครับแล้วมี emerald โอ้ยกูจะออกเอากูออกไปโอเคไม่ได้มีอะไรช่วยได้เลยไม่มีอะไรใช้ได้เลยผมคิดว่าเราคงจะต้องหาบ่อลาวาแล้วล่ะซึ่งจริงๆบ่อเมื่อกี้ก็น่าจะไปได้แต่ผมแค่แบบทำช้าไปแล้วเราทำการคาบเรือ คาบเรือเอ่อนี่ไงโอเคกล่องครับค่อยๆเพิ่มขึ้นขอสักกล่องเจอหมู่บ้านที่สามเว้ยตรงนี้มีเรือตรงนี้มีเรือ ขอทำการสำรวจเรือแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคโอเคโอเคได้แผนที่มาได้แผนที่มาก็คือตอนนี้แบบจะเข้าคืนที่สองแล้วกูจะไปลงนรกเลยอ่าทิศเหนือทางนี้อ่าโอเคโอเคเจอแล้ว เพชรไม่มีเพชรด้วยไงประเด็นน่ะโอเคตอนนี้เราถึงหมู่บ้านนะครับหวังว่าหมู่บ้านนี้จะช่วยผมโอ้ยสวัสดีครับสวัสดี <laughs> ไปทำบ้านเขาพังหมดแล้วเอ่ออ่าไม่มีอะไรเลย โอ้ เออไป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  let's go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  ผมว่าผมนอนดีกว่าผมนอนแล้วรอให้เช้าอ่า โอ้โหเตียงเพิ่มมาเต็มหมดเลยโอ้ยเจอทะเลทรายหวังว่าทะเลทรายคงจะมีเอ่อพีระมิดเจอหมู่บ้านอีกแล้วอยากอยากเจอพีระมิดนะครับแต่นี่คือเจอหมู่บ้านที่สี่แล้วมั้งเนี่ยอ่า มีกล่องไหไหนไหมไม่มีเลยโอเคบอกว่าไปเหอะไม่มีไม่น่าจะมีอะไรนะหมู่บ้านนี้อู้ ได้บรรลูน portal หรือเปล่าวะเนี่ย rune portal ขอให้มีเอ่อ obsidian ในกล่องนะ แล้วผมจะได้แบบว่าต่อให้มันพอดีอะไรเงี้ย แบบซ่อมประตูอะเออกล่องอยู่ไหนครับ อ๋อกล่องอยู่นี่เหรอครับ แล้วกล่องพังไปแล้วประเด็น กล่องแม่งพังไปแล้ว แล้วคืออ้าว obsidian อ้าวหายไปแล้ว obsidian โอ้บล็อกทอง โอ้ทอง โอ้ ไปหาพีระมิดตอนเนี้ย จังหวะเนี้ย คือถ้าหาเพชรได้อะคือผมก็สามารถที่จะทำที่ขุดเพชรเลยแบบขุด เจอหมู่บ้านอีกแล้ว กูเจอหมู่บ้านอีกแล้วนู่น อ่าแล้วหมู่บ้านนี่ขอมีประโยชน์นะ แบบว่าอาจจะมีแบบ obsidian ข้างในก็ได้อะ obsidian สักสิบบล็อกอะไรเงี้ย หรือไม่ก็บล็อกไม่ก็เพชรอะ โอ้ มีขนมปังนะครับอุ้ย yes เจอพีระมิดแล้ว แล้วขอให้มีเพชรจะได้ไปทำที่ขุดนะครับ โอเคบล็อกก็ค่อยๆเพิ่มนะครับ ข้างล่างนี้ โอเค thorn knockback thorn สามมา thorn สามเก็บมาก่อน โอ้โหมันค่อยๆเพิ่ม โอเค โอเค ไม่มีหาอะไรข้างในนี้เลย ไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตค่อยๆขึ้นไปนะครับ อ่า โอเค ขึ้นมาข้างบนปุ๊บ แล้วเราออก เยี่ยมนะ เยี่ยมนะ เจอพีระมิดที่ที่สองหวังว่าตรงนี้จะมีนะครับ มีแบบว่า เออเพชรสักสองเม็ดอะไรเงี้ย เจอหมู่บ้านอีกแล้ว หวังว่าจะมีให้ผมสักสองเม็ดนะครับ ผมขอแค่นั้นนะไม่ขออะไรมากมายเลยแหละครับ เอ่อ อันนี้ไม่มีแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่ใช่ โอเค นี่ไม่มีแล้ว โอ้ yes โอ้ mending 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 ไม่ต้องใช้ก็ได้ respiration อ่ะ เดี๋ยวมาบวกกับหมวก โอ้ yes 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 โอเคโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปปุ๊บแล้วเราไปทำที่ขุดเพชรกันดีกว่าสนับเราทำที่ขุดเพชรที่ขุดเพชรทำที่ขุดเพชรก่อน โอเค ที่ขุดเพชรไปที่หมู่บ้านนะครับ โอ้ย นี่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 เพชรมึงมึงมาทำไมตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องหา portal rune ไม่ต้อง portal rune ก็ได้ เอาเป็นบ่อลาวาก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้ นั่นไงไงเจอละ เจอลาวาแต่มันสูงนิดนึง แต่ไม่เป็นไร อ่าเออใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรา โอ้ยมึงอะไรเนี่ย โอเค ขึ้นมาบนเขาปั๊บแล้ว ตรงนี้ใช่ไหมลาวา โอเค จากนั้นเราทำการปืบขุด obsidian โอเค ได้มา obsidian มาอันนึงแล้วนะครับ เอ่อ ขออนุญาตออกก่อนนะครับ อุ๊ยทับหัว โอ้ เกือบตายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมว่าผมทำการไปที่โล่งๆก่อนนะ เราวาง อ่ะ คือผมจะมอง obsidian แล้วแบบให้มัน generate ปุ๊บ แล้วเราก็แบบค่อยๆทุบตรงกลางออกอะไรเงี้ย อ่าฮะ โอเค ผมก็เลยโดน obsidian ขังตาย ไม่ ไม่ใช่วันนี้ โอเค จะได้ไปนรกแล้วจะได้ไปนรกแล้วไอ้มันสรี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 สรีสรีสรีมันสรีมันสรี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 โอเค โอเค yes โอ้โหหวัดดีนะหวัดดีนะ ว่าไงยานะไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ย โอ้โห Nether Fortress เย้ Nether Fortress เหยียบไปเลย โอ้โห ฮ่าฮ่าเรากลับมาอยู่ในป่า jungle ที่เราเกิดสินะ ฮ่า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 